โปรโมชั่นพิเศษนะครับประจำเดือนกรกฎานะครับ มีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย Pajero Sport นะครับ ราคา 1,529,000นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.09%นะครับ นาน 4 ปี พร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับคันต่อไปได้เลยครับ
Xpander Cross HEV ราคา 961,000 0% 4 ปี ออกรถเพียง 29,000 ฟรีชุดแต่ง
สวัสดีครับมิตซูแอททานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Active ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท ดอกเบี้ย 0% 48 งวด หรือว่าฟรีดาวน์ครับผม
Xpander Cross น้ำมันนะครับ ราคาอยู่ที่ 946,000 นะครับ 0% 5 ปี หรือใช้เงินออกรถ 19,000 บาท พร้อมฟรีชุดแต่งรอบคัน
ไททันกระบะ 4 ประตู ตัวเริ่มต้นออกรถเพียง 29,900 บาท
เข้ามาจองกับเราเยอะๆนะครับ
ที่มิตซูเบสออโต้
รังสิตธัญญะคลอง2